กินนารีอยู่ข้างหน้าพ่อบ่เนี่ยป้าดฮะ
ง่าสร้างง่าสร้าง
สร้างบ่ ว่าไม่กินนารี
เจ้าคือว่าจังสันเห็นบ่น่ะง่าสร้างพุ่นน่ะง่าสร้างพุ่นน่ะ
อ่ะโบกมือทักทาย
พญาช้างเอราวัณพุ่นน่ะเป็นตาฮักตาฮักง่าสร้างก็ได้เบิ่งดูย
อ่า
อันง่าสร้างบ่ทันใหญ่แหม เอาตบมือค่ะตบมือทำแม่ ผาอินแปลงไผตบมือเด้อให้ร่ำให้รวยให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
เอาขอเสียงปรบมือให้เทศบาลตำบลผาอินแปงหน่อยครับ ผู้ถือป้ายนะครับนายนรินทร์บุญสิริชัยนางสาวกนกนาถมาศรีนายสุริโยสุวรรณเรืองนางสาวชายตาปะเมโทนะครับ ผู้ที่ถือป้ายเทศบาลผาอินแปงนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับสำหรับ รูปขบวน แล้วผู้ที่ถือพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนะครับนาง นายวรวิทย์คำนันนางสาวจารุวรรณสุดาชมนะครับ ป้ายฉายาลักษณ์นะครับนายธีร ธีรพัฒน์นะครับศรีหาวัฒน์นางสาววชิระวชิลานะครับ ชัยภูมินะครับ
โอ้สีสันสดใสนะคะ
แล้วผู้ที่ถือป้ายคำขวัญนะครับก็นายปองเทพพักมีนายเกียรติ นายเกียรติศักดิ์หมู่สิรินาย นันทนันทชัยสอนศรีดานายอนุอนันชาพันวงศา แล้วก็นางสาวปวิสาสุขวงศ์นะครับแล้วก็นางสาว จันทรัตน์เมืองพานางสาวธีรดาพรมพละ
ตามด้วยรถขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ แล้วก็จะ ตามมาติดๆเป็น
ผาแดงกับรถบ่ได้คือกั
อดบ่ได้ฟ้อนรอดอาฟ้อนรอด
น
บุญบ้านเฮามวนคักคักพูดน่ะพูดน่ะ
เอา เอาว่าจะโดดมา
จับเอานั่งไอได้เด้อล่ะ
ผู้ใดว่าผาแดงบ่ฟ้อนเป็นมาที่นี่ฟ้อน ก็เป็น
เอ้ยนางไอผัดกระฟ้อนเป็นเด้อฟ้อนแน่นาง
เครื่องเสียงดังโอ้ยทนบ่ได้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
<laughs> เครื่องเสียงดังทนบ่ไหว
มากับ มากับผ้าแลนเด้ผาแดงนางไอกับฟ้อนไปนำ
ย่านผาแดงดอนมาลงไปฟ้อนแล้วย่างลง
ปาดพุ่นพุ่นพุ่น รถเอบังไฟล้านผาอินแปลงนะ
มาแล้วบั้งไฟเอนะครับบั้งไฟเอบั้งไฟสวยงาม
พุ่นพญานาคเพิ่นกับพุ่นน่ะ พ่นน้ำได้บ่ฮือพญานาคเฮานี่
เอาพญานาค บ่แม่นพุ่นน้ำกำลังสิมาครับ
แม่นอยู่พุ่นเอาเอาผ้าเอาฝนมา
เอาพ่นอยู่พ่นอยู่พ่นอยู่ พ่นอยู่มันพ่นน้ำอยู่
โอ้ยยิ่งใหญ่อลังการ
เอาเคลื่อนเรื่อยๆครับเคลื่อนเรื่อยๆ
ไม่ยิ่งใหญ่แห้ง พุ่นน่ะปาดอ่อนซ่อนหลาย เอาพ่นน้ำแล้วเด้อพญานาคพ่นน้ำแล้ว
เป็นน้ำมนต์อันน้ำมันศักดิ์สิทธิ์
ฟ้าฝนฟ้าฝนก็กำลังจะดี
ครับฟ้าฝนอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์
มาแล้วครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับฟ้าฝนของ อำเภอเอราวัณของเรานะครับ
พุ่นนี่นี่เทวดามากับรถเอบังไฟพร้อม นั่งอยู่หน้าต่างกระลอกมอนมอน
เบิ่ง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 เท้าพังขี้มาดิเนี่ย
โอ้อันนั้นอีหยังน่ะอันนั้นน่ะ
เท้าพังขี้มาเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งเท้าพังขี้
พังคีเด้
แม่นครับ
โอปาดเท้าพังคีกระลอกดอนนะคะ
เพิ่นได้ เท้าพังขี้นี่เพิ่นได้นั่นได้เนี่ย เพิ่นได้กลายร่างไปไปเป็น มาเป็นกระรอกเพิ่นกลายร่างมาเป็นกระรอกบัดนี้มีพรานจับเพิ่นได้
โอ้ย
พรานก็เลยเอาไปให้กิน
พี่
พรานก็เลยเอาไปให้ ผาไอผาแดงนางไอเฮ็ดแนวกิน
อัน
เพิ่นเลยเพิ่นเลยสาบานไว้ว่า
กระลอก
ถ้าผู้ใดกินเนื้อของผู้ข้า มักกระรอกหรือมักหรือมักเท้าพังขี้
มักมักกระลอกดอนปาดกระลอกปีนี้คือขนหลายแถวละเหรอ เป็นยังไงเหรอ
แต่ว่าผมเบิ่งอยู่นี่เทิงที่มัก มักมักพังขี้บ่ได้หลาย
อยากให้อยู่โดนๆว่าสันว่าเพิ่นว่า
เพิ่นได้สาบานไว้ว่าถ้าผู้ใดกินเนื้อผู้ขาให้ กินแซ่บกินนัวให้กินแซ่บก็โม บัดนี้ ทางเท้าพังคีเพิ่น เนื่องจากว่าเพิ่นเป็นพญานาค เพิ่นก็เลย เกิดสูญเสีย เพราะว่ามีเหลือแต่ ดงแม่ใหม่ที่บ่ได้กินเนื้อเพิ่นเลยรอดชีวิตนอกนั้นตายหมดนะครับ
นี่นั่งผมหอมทีเนี่ย
อันนี้น้องหานหล่มบ่
ปาด น้องหันลมติ
นี่ แม่น
ยังบ่ท่านฮอดอัน หน้าผมหอมติ อุ้ยม่วนคัก กระลอกดอนกระลอกดอน
อ่ะ
อ่อนซ่อนหลายแต่กระลอกนี่ละ
อ่อนซ่อนกระลอกหรืออ่อนซ่อนพันขี้
อ่อนซ่อนทั้งเอาพันขี้กับกระลอกนี่ละ
<laughs> ป้าเดี๋ยวนี้มันเท้าอย่างน้อนี่ยืนอยู่นี่น้อ
ข้าวอีหยังล่ะ ติดตามมาด้วยขบวนนะคะ
อ่า
รณรงค์อาหารปลอดภัยนะคะ ร่วมกับพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลตำบลผาอินแปลงค่ะ คุณน่ะวิถีชีวิตนะคะที่ได้ถ่ายทอดออกมาในขบวน ซุ้ม ซุ้มซุ้มอีหยังเนาะ ไม่เยินว่าซุ้มอีหยังนี่ เอ้ยคักหลายจังแม่นสำบายแห้ง
อันนี้ อาจจะมีกระรอกดอนแล้วก็มีน้องหานหล่ม
ให้ให้
ดอนแม่ไม้น่าจะเป็นอันนั้นเนาะดอนแม่ไม้
เอออันนี้อีหยังไง
อันนี้ก็ ขบวน ยาเสพติดบ่นี่เนี่ยยาเสพติดอะไรแล้วบางช่วงคือช่วงบ่เสื่องบ่ช่วงอยู่เนี่ย
เออ บ่สวงติ อันอันนั่งอยู่เถียง
<laughs> ที่เป็นยาเสพติด
นั่งอยู่เถียงหน้าหน่อยเหมือนบ่สวงติ
สงสัยบ่ช่วง ได้ล่ะ
ติเออนอนอยู่เปนั่นไปไปศูนย์เด็กเด้อศูนย์เด็กเอ่อเอราวัณนะคะ
อ๋อกินนมบ่ฮันบ่ฮันได้เลิกนมบ่ล่ะพี่
รับสมัคร รับสมัครเด็กอยู่เด้อนอนอยู่นั่นไปศูนย์เด็กเอราวัณเด้อ
ผมก็บ่ฮันได้เศร้านมหรอก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเอราวัณ
แล้วก็ติดตามมาเป็นรถงาม
พระพันปีนะคะ คนก็งามเนาะผ้าก็งามงาม
ครับ
ยิ่งใส่สุดอันผ้าไหมแห้งงามแหม่
พา ครับ
มาเด้อผู้ใดอยากงามมาซื้อผ้าไหมผาอินแปลงเด้อ
เอาไม่ยังละพ่อนั่นน่ะ
มักแตง
มันก็เป็นจังซั่นน่ะ
นะ
เอามาฝากไว้ฝากผมโดยเฉพาะบ่หรือจังใด โอ้ยเอาแนวมัน <laughs> มันกินได้บ่ละพ่อเนี่ย กินได้
ท่านผอ.รับขนุนไหมคะ
อันวิถีชีวิตคนเอราวัณ
พิธีกรเด็ก อันลบแน่ค่ะลบแน่เพื่อนสิมาเสิร์ฟอาหารตา
รถล่องแพผานางผาเกิ้ง
เสิร์ฟเสิร์ฟอีหลีติค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
โอ้ยนั่นเพิ่นเอามาเสือบในเฮาตัวน่ะเพิ่นว่าเฮาบ่ทันได้กินข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า
ตา โอ้ประเทศได้กินข้าวอีหลีไหม
เลิกกรรมการเพิ่นเสือบกรรมการ
มาจากวิถีชีวิตคนเอราวัณเพื่อนเอาผ้าขาวหน่อย
อ่าล่องแพผานางผาเกิ้งนะครับ
แพไดโน่เนี่ยทุกแพ
แพผานางครับแพผานาง
อ่าทุกแพนะคะเพื่อน
แพหนึ่งแพหนึ่งว่าท่านอ่าแพหนึ่ง
นี่โอ้เพื่อน แพที่หนึ่งนะคะแพที่หนึ่งเพื่อนก็จะมีอาหารส้มตำปลาเผาเป็นไฮไลท์นะคะของ
อ่า อ่า ผู้ใดอยากไปเที่ยว
ผานางผาเกิ้งเนาะล่องแพพุ่นนะ
ครับ ผู้ใดอยากไปเที่ยว
ซิมให้เพิ่นบ่อายซิมให้เพิ่นบ่
เอา
ให้กรรมการซิมสิ
ให้กรรมการที่กรรมการเพิ่นว่าได้กินข้าว
อ่ะกรรมการคะ กรรมการชิมอาหารแพให้หน่อย
อ่า ซิมนะครับ
พุ่นไม่เข่าพ่อแม่เขาปุ้นพ่อโอ้ยแต่แซ่บแห้ง
เออเขามีพร้อมพร้อมเที่ยง
อัน ขออนุญาตไปกินข้าวสักครู่
<laughs> กลุ่มหัตถกรรม
มา แล้วกลุ่มหัตถกรรมนะคะ
กลุ่มสมุนไพรกลุ่มยางพารา
กลุ่มสมุนไพรกลุ่มยางพาราพุ่นน่ะโบกไม้โบกมือเฮ็ดตาหวานอยู่ยิ้มหวานหวานอยู่พุ่นแหม่
อาวิถีชีวิตคนเอราวัณ
อ่านี่ยังไม่สิ้นสุดของขบวนของเทศบาลตำบลผาอิน
ผู้ใดอยากแต่งงานใหม่
เออบอกเพิ่นกลุ่มนี่เพิ่นรับเฮ็ดเด้อจ้าพุ่นเบิ่งผ่านใบสีเพิ่นพุ่นเก้าสั้นแปดสั้นเก้าสั้นสิบสั้น
อยู่บ้านไหนเนาะคุณแม่เนี่ยนะ
<laughs> โอ้แต่งงานไหมพออเราสิแต่งงานไหมเราโสดมื้อนี้เราว่า
อ๋อแต่งงาน
จัดให้เราเนี่ยเอาผ้าขวัญมาก่อนเอามาตั้งพี่ ได้
เอามาว่างนี่ที่แต่งทันที
เออได้เจ้าสาวไปค่ะ ได้ไป เออหาเอาน้ำ
อยู่น้ำมู